ทีนี้เราก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะครับ นี่สังเกตว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของธีมแล้วนะครับผม เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Mister หมีนะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนนะครับวิธีการเปลี่ยนตัวของธีม Discord กันนะครับ โอเคครับเอ่อเราไปดูกันเลยครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการเข้าอินเทอร์เน็ตไปนะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์ค้นหาไปว่า Better Discord นะครับผม โอเค แล้วก็เข้าตัวของเว็บนี้เลยนะครับ better discord dot app นะครับผมเข้าไปเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ กดทีนี้ก็รอให้มันโหลดเสร็จสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคครับ ตอนนี้มันโหลดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเปิดโปรแกรมนะครับ ตัวติดตั้ง Better Discord นะครับ ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ I accept the license agreement นะครับ กด next ครับ แล้วก็กด next ครับ ตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ Discord แล้วก็กด next ครับ โอเค อันนี้เป็นการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วก็กด close ได้เลยนะครับ ทีนี้ Discord มันจะทำการ restart ตัวเองหนึ่ง หนึ่งรอบนะครับผม โอเค จะสังเกตว่าตัวของ Discord เนี่ย มันก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการลงธีมกันนะครับผม ให้เรามาที่เว็บเดิมนะครับ Better Discord นะ แล้วก็ติ๊กไปตรงนี้นะครับ ธีมนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเห็นธีมมากมายนะครับผม แล้วก็เราก็เลือกที่เราชื่นชอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ผม ผมชอบอันนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ก็กดดาวน์โหลดลงมาได้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ ให้เราเข้า Discord ไปนะครับผม กดตรงรูปเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นคำว่า ธีมนะครับ กดเข้าไปที่ธีมนะครับ แล้วก็กด Open Theme Folder นะครับ นี่มันก็จะเด้ง เอ่อ ตัวของโฟลเดอร์ธีมมานะครับ ทีนี้เราก็ไปเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้ เราก็ลากใส่ลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ ทีนี้เราก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะครับ นี่สังเกตว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของธีมแล้วนะครับผม แล้วก็เราสามารถปรับแต่งธีมเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความรู้ทางด้าน ซี เอส เอส นะครับ ก็กดรูปดินสอตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ตามใจชอบเลยนะครับผม โอเคครับ สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนสี background ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น เอฟ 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 นะครับ เอฟ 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 คือสีขาวนะครับผม อันนี้ก็ สามารถดูโค้ดสีได้นะครับ พิมพ์ไปใน Google ว่า hex color code ก็ได้นะครับผม โอเค ผมจะลองเปลี่ยนสักประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็กดเซฟไปปึ๊บ นี่จะสังเกตว่ามันก็เปลี่ยนตามที่เราต้องการแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้กลับเป็นเหมือนเดิมก่อนดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ปึ๊บ โอเค นี่ ทีนี้นะครับก็เราก็จะได้ตัวของอ่า Discord ที่มีหน้าตาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกตามที่ท่านผู้ชมชอบใจได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ